ขอต้อนรับคุณผู้ชมใน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงในค่ำคืนวันนี้ สวัสดีครับ ผมวิบูลย์ ลีรัตนขจรครับ วันนี้แขกรับเชิญของเรายังคงเป็นเรื่องราวของม่อนอ้วนครับ ที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในขณะนี้คือ ปลาแซลมอนต่างๆที่ดูน่ารับประทานมากๆ จากผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าม่อนอ้วน ผมเชื่อว่าคนที่รัก การรับประทานปลาแซลมอนรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้ว และวันนี้เจ้าของแบรนด์อยู่กับเรานะครับ คุณณรัญญาปิยะวงศ์วัฒนาคุณสันและคุณณัฐพัฒน์รัชตะพันธิพาคุณถังครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าเรื่องราวของคุณจากการที่บันทึกเทปมาแล้ว มันจบไม่ลงฮะ <laughs> มันก็ต้องคุยกันต่ออีกนิดนึงว่าแบบ
ค่ะ
คือเรื่องคุณมันน่าสนใจจริงๆและขอบคุณสำหรับการที่กรุณาแชร์เรื่องของชีวิตส่วนตัว
อืม
มาให้ผมได้รับฟังแล้วผมแบบ ผมซึ้งอ่ะผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ง่ายโอ้โหอย่างที่เมื่อกี้คุณขอบคุณเริ่มต้นมาจากเอ่ออินฟลูเอนเซอร์นะครับแล้วก็ทุกวันนี้กลายเป็นแบบงานอีเวนต์ก็ออกนะ
อืม ใช่
ใช่ค่ะ
ครับ คนดังๆหลายคนก็คือ พูดง่ายเอาผลิตภัณฑ์ม่อนอ้วนมาแบบโดยไม่ต้องไปแบบว่าจ้างเพราะเขาชอบอร่อยเขาก็แนะนำเองอะไรเงี้ยอยากขอบคุณเพื่อนๆในกลุ่ม
ใช่ ใช่ค่ะ
สื่อต่างๆนี้ยังไงบ้างครับคุณสัน
ก็อยากจะขอบคุณเอ่อทั้งกลุ่มเพื่อนกลุ่มญาติพี่น้องนะคะแล้วก็เอ่อดารา ทั้งหมดที่เอ่อได้มาซื้อของเราแล้วก็ไปกินแล้วก็รีวิวให้
ครับอีกอันหนึ่งที่เป็นข้อพิสูจน์คือคุณรางวัลเยอะมาก <laughs> รางวัลที่ผ่านมาของม่อนอ้วน
ค่ะ ค่ะ
ที่แบบเร็วๆนี้เลยธุรกิจดีเด่นเลยนะปีสองศูนย์สองสอง
ค่ะธุรกิจดีเด่นอันนั้นจะเป็นส่วนของทางฟู้ดทรัคค่ะที่เราไปแข่งประกวดกันและได้รางวัลที่หนึ่งมา
นะครับ ครับ อืม ครับ
ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ยืนยันได้ว่าฟู้ดทรัคม่อนอ้วนมีมาตรฐาน
อืม
อืม
ในทุกๆด้าน
ครับ
ค่ะทั้งความสะอาดปลอดภัยซื่อสัตย์ต่อลูกค้า
ครับ
ค่ะในส่วนตรงของฟู้ดทรัคนะคะแล้วก็
มีของโรบินฮูดด้วย
อ่าส่วนของโรบินฮูดนะคะก็คือจะเป็นยอดขายสูงสุด
อืม ใน
ในใน
Academy Award สอง
category
ใช่
ศูนย์สองสอง
ใน category นี้ครับ
ใน category ของแซลมอนค่ะ
ครับ อืมอืม ครับ
แล้วก็จะเป็นตัวของ Best Product of the Year ค่ะ ตัวนี้ก็จะได้รับรางวัล
ครับ
ธุรกิจพื้นฐานที่ประสบความ
อืม ธุรกิจพื้นฐานที่ประสบความสำเร็จ
สำเร็จ ใช่ค่ะก็
ครับ อันนี้ผมก็ชอบรางวัลเสริมสร้างสังคมผู้ประกอบการฟู้ดทรัคสู่ตลาดการค้ายุคใหม่ที่เคลื่อนที่ได้
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ชื่อยาวมากแต่ว่ามันก็แบบชัดเจนว่าแบบ
<chuckles> ใช่ครับ
คือสนับสนุนด้านนี้โดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ
คนที่แบบอาจจะไม่ได้อยู่ในวงการเขาก็รีวิวคุณก็เยอะด้วย
<chuckles>
ใช่
นะ
ใช่ๆ
เยอะค่ะมีทุกวันเลยค่ะ
ทุกวัน
ๆ บางทีลูกค้า
ใช่
นะ
เขาถ่ายรูปอะครับ เห็นรถม่อนอ้วนวิ่งบนทางด่วน อย่างเงี้ย เขาถ่ายแล้วเขาก็แท็กร้านมาว่า เห็นพี่ม่อนอ้วนด้วยนะ อยู่บนเนี้ย คือแบบเราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย โอเค เสียค่า wrap รถไม่ ไม่สูญเปล่าแล้ว
โธ
คือ
่
ค่าแรปรถก็ไม่ได้ถูกด้วยนะแล้วก็เรารู้สึกว่าโอเคแค่นี้ก็
เออ ครับ ทำเถอะอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไร
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
แต่ให้กำลังใจผู้ประกอบการมากๆนะ
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับทุกครั้งที่เห็นแบบเห็นบอกมีบางครั้งน้ำตาซึม
ใช่ครับ
อืม
ครับ
มีผิดหวังแล้วก็เสียใจ
ซึมก่อนชัวร์
ใช่
ซึมก่อนตอนนี้ซึมก่อน
ไปก่อน
ใช่ไหม
ฉันขอไปก่อน
ซึ่งแบบโทษทีนะแบบคือคุณดูน่าน่าจะเป็นคนนี้
<chuckles>
อะไรเงี้ยคุณแบบ
แข็งนอก
อ่อนไหวกับเรื่องพวกนี้แข็งข้างนอก
ใช่ อ่อนไหว
ใช่
อ่อนข้างในแต่
อ่อนใน ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คนนี้ดูเหมือนกับน่าจะแบบอ่อนโยนแต่จริงเป็นคนแข็ง
ใช่ แกร่ง
แรงอยู่ข้างใน
ทุบ ทุบ ทุบโต๊ะพังครับ คนนี้ <chuckles>
ฮะ มันมันเป็นอย่างนั้นเลยเหรอ
ทุบโต๊ะพังครับ
โอ้
ก็คือเด็ดขาด
เขาถึงเป็น ซี อี โอ ไงเขาก็ต้องมีความแบบนะ
ใช่ครับ ก็เลยต้องวางหมากให้เขาเป็น ซี อี โอ เพราะเขาเด็ดขาดมากกว่า
ฮะ อืม
อย่างของผมเองส่วนใหญ่แล้วผมจะคลุกคลีกับเด็กๆมากอย่างเงี้ยเราก็จะเห็นการทำงานเอยอะไรเอยเราก็จะเห็นใจลูกน้องเราตามตามหลักของทั่วไปก็เห็นแล้วก็สงสารไปด้วยเห็นแล้วก็ใจอ่อนไปด้วยอะไรเงี้ยครับมันก็เลยเหมือนกับ
ครับ
อาจจะอ่อนไหวง่ายไปหน่อยเวลาที่เกิดอะไรขึ้นหรือว่าเกิดเกิดเหตุการณ์อะไรอย่างเงี้ยเราจะห่วงลูกน้องก่อน
ครับ
อ่าอย่างของซันเองเขาว่าเขาจะอยู่ข้างนอกเขาจะยังไม่ได้เห็นในลึกๆเวลาที่ผมลงเล่นกับลูกน้องเองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนกับอาจจะดูแข็งหน่อยแต่จริงๆเขาก็รักลูกน้องทุกคนนะครับแล้วก็ตัวผมเองเนี่ยจริงๆผมต้องบอกก่อนว่าผมเป็น
ครับ อืม อืม ครับ
แอล จี บี ที
ครับ
ผมไม่ได้เป็นคู่ที่เป็นผู้ชายกับผู้หญิงเหมือนทั่วไปที่มันมีขีดจำกัด
ครับ
ในการที่คบกันนะครับแล้วก็เราเราเริ่มต้นด้วยการที่เราไม่ได้ถูกยอมรับทั้งคู่ทีนี้มันก็เลยเหมือนกับมันก็เลยเหมือนมีแผล ที่ทำให้เราแบบไม่มี ต้องต้องปิดปมนี้ให้ได้ต้องแก้ไขในส่วนตรงนี้ให้ได้เวลาที่เราทำอะไรขึ้นมาเลยผมก็เลยจะรู้สึกเหมือนมีชะงักติดหลังครับ ที่แบบว่าล้มไม่ได้พังไม่ได้เพราะว่ามันไม่ได้เหมือนกับคู่ทั่วไปอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราเซนซิทีฟง่ายมากเราไปก่อนครับ
อืม ครับ
เราก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยฉันพังไม่ได้ฉันล้มไม่ได้ฉันต้องไปต่ออะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คุณกลับเอาความรู้สึกที่เราเรียกว่าเป็นบาดแผลตรงนั้นเนี่ยเอามาสร้างเป็น
แรงบันดาลใจ
แรงบันดาลใจในการที่จะต่อสู้
ใช่ครับ มันผลักผมไปไกลมากครับแล้วก็
อืม
ผมทั้งคู่ก็ไม่มีเอ่อไม่มีบุตรนะครับไม่มีลูกด้วยกันทั้งคู่ เพราะฉะนั้นนาทีนี้นับแต่วินาทีที่ตัดสินใจทำกันคือมันเพื่อเพื่อครอบครัวของของของซันเองแล้วก็ครอบครัวของผมแล้วก็ครอบครัวของเด็กๆด้วยก็คือพนักงานใช่
ทุกคนที่เป็นครอบครัวลูกคุณมีคุณมีลูกคุณคือม่อนอ้วนไง
ใช่ครับ
หมีตัวนั้นไง
<chuckles> ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
มันเหมือนเป็นลูกพวกคุณ
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วก็เจ้าหน้าที่พนักงานต่างๆที่อยู่ทั้งหนึ่งคูณห้า
กับเรา
หนึ่งคูณสองอะไรทั้งหมดเหล่านี้ก็คือครอบครัวของพวกคุณ
ใช่ครับ
ผมผมฟังแล้วผมซาบซึ้งนะคุณสามารถที่จะเอาบาดแผลเหล่านั้นมาเป็นแรงขับเคลื่อน นะครับคุณใช้วิธีอะไรคิดและคิดออกมาได้ยังไง
ตอนแรกเลยผมคิดว่า จริงๆผมถือว่าผมโดนน้อยมากแล้วนะ ในขณะที่ตอนนั้นที่โควิดอะครับย้อนกลับไปตอนโควิด ผมเห็นคนรอบตัวผมอะเสียชีวิต ตัดสินใจจบชีวิตจากการที่ธุรกิจมันพัง หลายๆคนที่รอบตัวมาเนี่ยทุกคนจากไปทั้งจากเป็นจากตายเนี่ยเยอะมากแล้วผมก็เลยคิดว่าถ้าเราหยุดอยู่ตรงนี้แล้วเราไม่เอาส่วนเนี้ยมาทำให้เราอะมีพลังไปต่อได้ เท่ากับว่ามันไม่ใช่แค่จบชีวิตผมคนเดียวมันคือสามสิบกว่าชีวิตที่จบชีวิตด้วยกับผมด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือตัวซันเองเขาก็มี ความฝันนะครับว่าอยากจะเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จก่อนอายุสามสิบ และในตอนนั้นที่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 โควิดมาครับซันอายุยี่สิบเก้า ผมก็บอกว่าอีกแค่ปีเดียวที่ที่ที่จะทำความฝันให้ของซันให้สำเร็จก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเราเราลุยต่อเราเอาแรงผลักดันของพวกเนี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เราต้องผ่าผ่ามันไปให้ได้ซันบอกผมว่า ในเมื่อตอนนี้ประตูมันปิดตายหน้าต่างมันก็ออกได้นะพี่ มันไม่ต้องออกประตูตลอดก็ได้หน้าต่างก็มี แล้วถ้าเกิดมันปิดหน้าต่างปิดค้อนมันก็ทุบได้เหมือนกันเออหนูทุบได้หนูทุบให้ก็เลยคิดว่าโอเคถ้าในเมื่อซันสู้ ในเมื่อคน support เราสู้ทำไมผมจะไม่สู้ก็เลยตัดสินใจโอเคดับเครื่องชนทุกอย่าง ขายหมดทุกอย่างที่มีรวมเงินมาแล้วก็ลุยต่อเลย
อืมผมรู้ละคุณพูดมาตรงนี้ทั้งหมดจริงๆเป็นเพราะคุณนะคุณซัน
มันก็เลย
<laughs> คือผมมีความรู้สึกว่าที่เขาสมานบาดแผลด้วยเป็นแรงขับเคลื่อนได้เพราะคำพูดอะไรของคุณแต่อย่างคำพูดแต่อย่างที่คุณพูดก็จำได้หมดเลย แล้วคุณถังจำมาแบบได้แบบเป๊ะแล้วมันเป็นคำพูดที่ดีมากเลยนะ ถ้าชมตรงนี้แล้วเอาคำพูดคุณไปใช้ด้วยเฮ้ยมันคุณเป็นค้อนที่จะนี่คือคนที่สนับสนุนซึ่งกันและกันจริงที่เขาบอกเคมีเข้ากัน
ใช่ครับ ใช่
นะครับสนับสนุนซึ่งกันและกันจริงๆพักโฆษณากันตรงนี้สักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้าผมกลับมาพร้อมกับแขกรับเชิญของเราคุณสันและคุณถังสักครู่หลังโฆษณาครับ
สนับสนุนโดย สิงห์คอร์ปอเรชั่น สนับสนุนโดย
เดย์แฮร์ แชมพู
Herb Miracle Shower Oil และ Body Lotion
ขอต้อนรับกลับมาใน หนึ่งร้อยหกสิบแปด ชั่วโมงครับวันนี้แขกรับเชิญของเราคุณซันและคุณถังเจ้าของผลิตภัณฑ์ม่อนอ้วนที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่รักแซลมอนรู้จักกันเป็นอย่างดีถ้าถามว่าเหนื่อยท้อมันก็ต้องมีเกิดขึ้นกับคุณ
มีค่ะ
ครับแต่ดูทรงแล้วเหมือนคุณถังก็จะไม่มีจังหวะเพราะอาจจะไม่ใช่คนที่มาปลอบคุณกลับต้องชนะด้วยตัวคุณเอง
มีอยู่แล้ว อืม
คุณต้องไปปลอบคนอื่นด้วยคุณทำยังไง
คือเราต้องคิดบวก ทุกวันนี้อะไรมันจะเกิด สิ่งที่คิดตอนแรกเลยก็คือ เราต้องคิดบวก เราจะไม่คิดลบ แล้วก็ไม่ทำให้ตัวเองอะค่ะ อยู่ตรงจุดที่ fail fail ลง fail ลง fail ลง เราจะต้อง อ่ะ โอเค วันนี้เราพลาดแล้ว เราไม่ได้แล้ว วันนี้เราทำผิดพลาดไป เอาใหม่ เริ่มใหม่ หนูจะเป็นคนหนึ่งที่เริ่มใหม่คือขอไปนอนก่อนแป๊บนึง
ฮะ เริ่มใหม่คือการขอไปนอนก่อนแป๊บหนึ่ง
ขอ ขอไปนอนขอไปนอนก่อนแป๊บนึงค่ะ
ทุกวันนี้ ทุกทุกวันนี้ทะเลาะกันหรือหรือมีเรื่องอะไรที่แบบกระทบกันนะ นอน
ขอนอนก่อน
ขอไปนอนก่อน
แยกกันนอนครับแยกกันนอน <laughs> เดี๋ยวก็เอาใหม่
ขอนอนก่อนแป๊บนึง แล้วเดี๋ยวตื่นมาโอเคเอาใหม่
เฮ้ยแต่ปัญหามันคืออย่างนี้คุณคุณจันการขอไปนอนก่อนโอเคยังฟังไม่
ขึ้น
อืม
อืม
แปลกแต่ปัญหาที่มันจะข่มตาและหลับได้จริงๆอันนี้ยากทะเลาะกันหรือมีปัญหาเครียดขอนอนก่อนแป๊บหนึ่งชอบประโยคนี้ ไอ้คำว่านอนก่อนแป๊บหนึ่งเนี่ย่
เอ อคือจริงๆได้พลังบวกมาจากป๊าด้วยมั้ง
ใช่ครับ
คุณพ่อ
คุณพ่อหนูค่ะเขาจะเป็นคนที่
อืม
Energy สูงมาก
แบบ ใช่ energy สูงแล้วก็จะคิดบวกตลอดเวลาอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วก็ไม่เป็นไร
ทันสมัย
เริ่มใหม่
ไม่มีซ้ำครับ
อืม อืม
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่ได้ตลอดคนเราเริ่มใหม่ได้ตลอด
ครับพร้อมที่จะยอมรับความผิดพลาดและ
ใช่ค่ะ
ใช่
พร้อมที่จะมีกำลังที่จะก้าวขึ้นไปใหม่
ใช่ครับ
ถูกค่ะ
ใช่ครับ
อืมอืม
บ้านซันเลี้ยงซันดีมากครับ
ครับ
เลี้ยงให้เป็นคนที่ทั้งบู๊ทั้งบุญเลย เขาเขาเลี้ยงลูกให้เป็นแบบเป็นที่แทบจะเป็นผู้ชายอยู่แล้วอะ
อืม อืมอืมแม้ว่าจะเป็นสุภาพสตรีก็ตามอืม
คือเลี้ยงแบบได้ได้ ใช่คือเลี้ยงให้แบบทั้งทั้งหมดเลยนะครับลูก ลูกของของป๊าทุกคนนี่คือแบบได้ทั้งบู๊ทั้งบุญทั้งหมดเลยแล้วก็หัวการค้าทุกคน
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเป็นครอบครัวที่ support แล้วก็รักกันหมายถึงว่าเห็นเห็นผลประโยชน์ของพี่น้องเนี่ยของตัวเองเนี่ยคือ
อืม
เขาเรียกอะไรทุกคนตอนนี้มาอยู่ในองค์กรหมดเลยครับ ทำหน้าที่แตกต่างกันออกไป
อยู่ในองค์กรของครอบครัวม่อนอ้วนเนี่ย
ใช่ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คือดึงกันมาช่วยกันทุกคนก็โอเคเข้ามาช่วยร่วมมือกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รักษาผลประโยชน์ให้พี่แล้วก็น้องเขาเป็นคนกลางครับ
อืม ครับ อ๋อ
อ่าน้องก็ support พี่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวหนูทำอ่าเดี๋ยวหนูทำเอกสารให้ทางส่วนพี่ก็เดี๋ยวฉันลุยให้เดี๋ยวฉันออกตลาดให้อะไรเงี้ยก็เลยเหมือนมันเลยเป็นเป็นฟันเฟืองที่แบบไปไวครับ
เป็นอย่างนี้อืม ครับ
เพราะว่ามันลงล็อกพอดีเลย
อืม
เหมือนกับผมหาจิ๊กซอว์อันนึงที่จะมาเสียบตรงเนี้ยเพื่อให้หมุนหมุนต่อมันเกิดการว่ามีครอบครัวของเขามาเสียบปุ๊บมันไปเลยครับทีนี้มันวิ่งเลย
อืม ครับ อืมอืม
มันลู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 ดไปเลยครับแล้วทีนี้มันก็เลยหยุดไม่อยู่แล้ว
อืม ครับ
ตอนที่ผมประสบความสำเร็จกันอ่ะ ผมไม่เคยบอกใครไม่เคยประกาศไม่เคยลงโซเชียลไม่เคยอะไรเลย
อืม ครับ
ผมทำกันอยู่กันมาตลอดผมเปิดร้านกันมาปีนี้น่าจะเป็นเข้าเก้าปีที่เก้าแล้วครับเพราะผมคบกันมาก็คือเปิดร้านเลย
ครับ อืม
อ่าทีนี้ วันที่ผม success วันที่ผมประสบความสำเร็จคือวันที่ผมไปขึ้นบ้านใหม่ แล้วผมก็เรียกญาติมาทั้งหมดเลยแล้วก็มาขึ้นบ้านใหม่กัน
ครับ
ให้เขาเห็นว่าเนี่ยคือผมพยายามกันแล้ว
อืม
ผมมีผมมีหลักประกันให้ซันแล้วผมมีบ้านผมมีรถผมมีทรัพย์สินผมมีเงินผมมีทองแล้วก็มีทุกอย่างให้ซันพร้อมหมดแล้วพร้อมสับเลย
อืม ครับ อืม
ก็คือเนี่ยคือเป็นเป็นเป็นการปิดจบและบทสรุปแล้วว่าผมทำได้จริงๆว่าให้เชื่อใจว่าเนี่ยที่ผมทุ่มเทมา
ครับ
แปดเก้า ปีเนี่ยผมทำได้แล้ววันนี้แล้วผมผ่านเรื่องโควิดมาได้มันเป็นอะไรที่ผมบอกเลยนะว่ามันยากกับร้านอาหารครับ
อืม อืมอืมทุกคนรู้ทุกคนรู้ว่ามันยาก
ทุกคนรู้อย่างนี้ครับมันเจ็บปวดแล้วก็มันสูญเสีย
ครับ
ผมก็เองก็สูญเสียแต่ว่าผม
อืม
ผมผ่านมาได้ยังไงก็ไม่รู้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมต้องขอบคุณจริงๆแล้วคือลูกน้องผมจริงๆครับ
ครับ
พนักงานของผมนี่คือไม่เคยผมไม่เคยไล่ลูกน้องออก
ครับ
แม้กระทั่งวันที่ผมต้อง lay off เขา
ครับ
ผมก็บอกเลยว่าไม่ไม่มีใครต้องไปนะ
ครับ
พี่พี่จะรับผิดชอบทุกชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่ถ้าเกิดณวันนี้ใครที่คิดว่ามันไม่มั่นคง คิดว่าตรงนี้มันไม่มั่นคง แล้วก็ไม่พร้อม
อืม
ไปได้ไปก่อนได้เลย พี่ไม่ว่า แต่จะไม่มีการ
อืม
lay off พนักงานเด็ดขาด ก็คือเราจะต้องอยู่กันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
เลือดออกก็ต้องเลือดออกกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ แล้วก็ผ่านมาได้ หลังจากที่โควิดมันเริ่มซาลงใช่ไหมครับเขาล็อกดาวน์
ครับ
มันระเบิดระเบิดเหมือนพลุ
อืม
พลุเลยครับ ยอดขายจากยี่สิบ ยี่สิบกว่าล้านนะครับ ปีนั้นมันพุ่งขึ้นไปเป็น
อืม
ห้าสิบห้า ล้านทันทีเลยครับ
อืม
ในแค่ปีเดียว
ครับ
ผมก็เลยบอกว่าเนี่ยครับ มันชีวิตฟ้าหลังฝนนะมันสวยงามเสมอ อย่างที่ซันเคยพูดว่า เราไม่มีทางที่จะจมไปตลอดหรอกพี่
ครับ
มันต้องมีวันที่เราต้องขึ้นไปสูงมั่ง
อืม ไอ้คำพูดดีๆอะไรอย่างนี้คุณยังไงเนี่ยคุณไปเอามาได้ไง
<laughs> life coach life coach
คุณคุณจะเขียนหนังสือแล้วคุณซันคำพูดดีๆแบบนี้คือคุณเนรมิตถ้อยคำอย่างนี้ออกมาได้ไง
มันมันออกมาเองค่ะ
เหรอคนที่ฟังอยู่ในห้องนี้ผมก็คงรู้สึกอย่างนั้นด้วยเช่นเดียวกัน จากนี้ไปเราจะเห็นอะไรจากม่อนอ้วนอีกผมเห็นว่าคุณเริ่มขายแฟรนไชส์แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับตอนนี้คุณมีกี่สาขาก่อน
อ่า จริงๆ ตอนนี้ผมมีทั้งหมด ถ้ารวม food truck ด้วยจะเป็น ห้า สาขา
ห้าสาขา
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
กรุงเทพอย่างเดียว
ใช่ครับ กรุงเทพก่อน
ครับยังไปไม่ถึงจังหวัดเลยนะแต่ต่างจังหวัดคุณตั้งใจให้เป็นแฟรนไชส์
ยังครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ครับซื้อขายแฟรนไชส์
ใช่ครับ คือตอนแรก
จะยังไงดี
คือตอนแรกเลย ผมต้องต้องแจ้งก่อนว่า ผมไม่เคยคิดจะขาย
ครับ
ผมคิดอยู่เสมอว่าถ้าเปิดแบรนด์มาเนี่ย ถ้ามันต้องตาย คือตายไปพร้อมผมกับซัน
อืม
จะไม่มีการสืบสานต่ออะไรทั้งสิ้นเพราะผมถือว่า
ครับ
ในเมื่อมันเกิดมาจากผมก็ต้องจบไปกับผมนี่แหละแต่ทีนี้ซันเขาก็เลยเหมือนกับว่า
ครับ
เอ้ย จริงๆอ่ะเราสามารถต่อแขนต่อขาเราได้นะ จริงๆมันไปได้ไกลมากกว่านี้นะแล้วก็
ครับ
จุดเริ่มต้นมาจากคุณหลีดด้วย ทางคุณหลีดเองเนี่ยก็เขาก็เหมือนกับมีไอเดียอะไรใหม่ๆ
ครับ
เหมือนแนะนำมาตลอดเวลาว่าเออเนี่ยซันไม่ทำอย่างนั้นซันไม่ทำอย่างนี้เหมือนเขาแบบเป็นผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่แบบเราก็เคารพแล้วก็แบบเขาก็ใจดีแล้วก็เอ็นดูเราสองคนมากๆแบบ
ครับ
ก็เลยแบบเหมือนกับเฮ้ยทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวซันเองก็เลยบอกว่าลองดูไหมพี่ ลองเปิดแฟรนไชส์ดูไหมเผื่อว่า คนที่เขาเห็นความประสบความสำเร็จของเราอ่ะเขาอยากจะนำไปต่อยอดได้
ครับ
เราก็เลยแบบเออลองดูไหม เพราะว่าเราสองคนลำพังสองคนแค่สี่ห้าสาขาก็ ไม่ไหวหรอก
ครับ
กำลังไม่ถึง
อืม
ก็เลยบอกว่าเออลองดูแล้วกันเพราะว่าลูกค้าต่างจังหวัดเรียกร้องกันเยอะมาก
ครับ
แต่เขาก็สู้ค่าส่งแบบจากส่งจากกรุงเทพไปไม่ไหวเหมือนกันก็เลยแบบ
ครับ มันต้องไปเป็นจำนวนเยอะๆแล้วไปทำอะไร
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
ที่นู่น
ใช่ทีนี้ก็เลยลองลองลองเอาง่ายๆก่อนแล้วกันก็เลยลองเปิดในกรุงเทพก่อนให้ครอบคลุมก่อน ตอนแรกผมก็เลยไปเรียนเรียนอีกแล้วครับ
อืม
ไปเรียนการทำแฟรนไชส์มา
อืม
ตอนที่ไปเรียนทำแฟรนไชส์ผมเรียนระบบหมดทุกอย่างเลยก็คืออาจารย์สอนหมดเลยตั้งแต่ต้นจนจบปลายน้ำต้นน้ำทุกอย่างควบคุมใหม่หมด
อืม
เลย ทำเรียนระบบการทำแฟรนไชส์แบบระบบร้านอาหารร้านเชนร้านดังๆเลยครับแล้วก็เอามาปรับใช้กับร้านผมเอง
ครับ
ทีนี้ก็เลยเริ่มขายแฟรนไชส์ก่อน ทีนี้สาขาแรกเป็นห้วยขวาง ห้วยขวางเพิ่งเปิดตัวไปใช่ครับประมาณเดือนครึ่งเดือนครึ่งครับแล้วก็ตอนที่ทำห้วยขวางก็คือได้รับความไว้วางใจกับอ่าคนที่มาซื้อแฟรนไชส์ซีอะครับมาซื้อแล้วก็เขาก็เห็นว่าเออเรา
มีคนซื้อไปแล้วใช่ค่ะ
success มากันมาส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงจุดนั้นนะมันจุดยุทธศาสตร์ครับลูกค้าผมก็คือเป็นใจใจกลางเมืองพอดีผมมองว่าห้วยขวางเป็นใจกลางเมืองของผมเขาก็เลยแบบเอ้ยเขาสนใจก็เลยลอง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 เปิดไหมเราก็เลยเปิดให้เขาเป็นที่แรก
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เดี๋ยวสาขาถัดไปก็จะเป็นลาดกระบังครับ
อืม
เดือนถัดไปก็คือจะเป็นลาดกระบังตอนนี้ก็คืออยู่ใน process ของการที่ทำการก่อสร้างอยู่
ครับ
ก็คือกำลังเริ่มกระบวนการกันก็คือจะเป็นลาดกระบัง
ครับผมเห็นมีอยู่ในออนไลน์บอกคนสนใจก็แบบสามารถมาสอ่บถาม
ใช ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ส่วนจะแบบจะได้เป็นแฟรนไชส์ไปหรือเปล่าบางคนมีการคุยกันอีกเยอะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับเห็นบอกมี
ผมคัดคัด
food truck ด้วยจะแบบ
ใช่ใช่ครับ
food truck นี่ก็แบบ limited edition มาก
ใช่ครับรับแค่
ใช่ค่ะ
นะครับ
เพิ่มอีกแค่สองคันครับ
สองคัน
จะเพิ่มอีกแค่สองคัน
เพื่อความทั่วทั่วถึงแล้ว
เท่านั้น
ครับ
ก็รับงานได้ตลอด
อ่าในรายละเอียดตรงนี้เข้าไปดูได้ใน
อา ในเพจครับ
ในเพจแซลมอนได้เลยค่ะ Salmon Farm by ม่อนอ้วนนะคะ
อืม
ใช่ครับ
อืมครับผมพักโฆษณากันตรงนี้สักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่วงสุดท้ายของรายการกับเจ้าของผลิตภัณฑ์ม่อนอ้วนคุณซันและคุณถังอยู่กับเราในวันนี้ครับ
สนับสนุนโดย
แบล็คแคนยอน
ในรายการของเราวันนี้นะครับอยู่กับเจ้าของม่อนอ้วนคนที่ไม่ทานของดิบอะไรเลยตั้งแต่ต้นแต่ในที่สุดแล้วมาประกอบอาชีพขายปลาแซลมอนสดนี่แหละก็ยังมีคำว่า salmonfarm เนาะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับอันนี้เพราะเป็นแบรนด์แรกๆที่
มันยังทิ้งไม่ได้
ใช
ใช่ๆ
แบบยัง
่
มันยังทิ้งไม่ได้
ยังทำอยู่
ใช่ค่ะ
จนกว่าจนกว่ามันจะกลืนครับ
จะเป็นม่อนอ้วนจริง
พยายามเอาคำว่าม่อนอ้วนแทรกเข้ามา
ๆครับ
เพราะบางคนยังติดคำว่า
ใช่ครับ
salmonfarm สั่ง salmonfarm
ครับก็ยังมีอยู่บ้าง
ใช่ๆครับ
ใช่ค่ะ
อืม อืม
ตอนตอนนี้เอ่อถ้าเกิดใครที่สนใจนะครับตัว Food Truck เองเนี่ยผมจะบอกเลยว่าเอ่อความคุ้มค่ามันอยู่ที่ตรงไหนเอ่อจริงๆถ้าเกิดคนมองว่ามันดูราคาสูงมันก็สูงนะครับแต่ว่าผมขายความสำเร็จไม่พอคือผมขายบริการหลังบ้านด้วย
ครับ
ทุกอย่างคือคุณไม่ต้องทำครับ
อืม
คุณแค่รับงานที่ผมให้ไป
อืม
feed งานให้ครับแค่ขับรถไปจอดแล้วขาย
ครับ อืม
งานทุกอย่างผมรับให้หมดเลยคุณแค่ชำระค่าที่แค่นั้นเองก็คือไม่ต้องประสานงานไม่ต้องวิ่งหางานแล้วครับแล้วก็จะไม่มีการชนกันแน่นอนครับคือผมจะหาผมจะกรองมาแล้วว่าที่เนี่ยยอดขายเป็นยังไง
ครับ ครับ อืม
ดีไหม
คือทำหลังบ้านนี่อีกต่างหาก
ทำทำทำหลังบ้านให้หมดเลยครับ
ใช่
อืม
ปิดจบหมดทุกอย่างเลยแล้วก็ทุกอย่างคือขึ้นแพลตฟอร์มให้หมดทุกออนไลน์ทุกทุกทุกแบรนด์นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อ Food Panda เอ่อเขาอะไรนะ ไลน์ แมนหรือว่า
อืม
Robinhood ก็ตามก็คือผมทำแพลตฟอร์มให้หมดเลยคือพร้อมขายเลย
ครับ ส่วนจะไปตรงไหนอะไรยังไงคือคุณทำการบ้านไว้ให้แล้วเพียงแต่ว่าแน่นอนวิธีการแบบนี้ก็คือคุณอยากขยายมีพันธมิตรร่วมในการ
ใช่ครับพร้อม เรียบร้อยหมดเลยครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
ที่จะขยับขยายธุรกิจไป
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งคุณก็ต้องสกรีนด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
นะครับว่าแบบเอ้ยเคมีเข้ากันหรือเปล่า
มีการคัดเลือกครับ
อนาคตม่อนอ้วนความฝันของคุณขังแล้วก็คุณซัน จะเป็นยังไง มันคงไม่หมดแค่
สิ่งที่
food truck สองคันหรอก
ใช่ครับ จริงๆผมอยากให้แบรนด์ผมอะครับไปขายที่ต่างชาติด้วยต่างประเทศด้วย แล้วก็อยากให้มีการขยายแฟรนไชส์ไปทั่วประเทศเลย แล้วก็เอ่อในต่างประเทศด้วยเหมือนกัน แล้วก็ที่สำคัญคือจริงๆอะความฝันสูงสุดของผมจริงๆคือมันก็ยังไม่จบครับ มันก็คือยังเป็นเรื่องของพนักงานอยู่ดี คือผมอยากให้มันเข้าตลาดหลักทรัพย์ที่สามารถปันผลให้กับพนักงานทุกคนที่ถือหุ้น ให้เขาอยู่กับผมแล้วก็ยั่งยืนไปตลอดด้วยกัน คือมันจะไม่ใช่การที่ผมสองคนเติบโตไปแค่สองคนเท่านั้นครับ มันคือคนที่อยู่ในสิ่งแวดล้อมของผมด้วย อันนี้คือที่สิ่งที่ผมคิดไว้นะครับ แล้วก็อยากให้มันเป็นจริงด้วยเหมือนกัน แต่ก่อนที่มันจะเป็นจริงนั้นโปรไฟล์บริษัท
มันก็ต้องผ่าน
ถูกต้องครับ
มันก็ต้องผ่านอะไรอีกหลายๆ
อีกหลายอย่าง
เป็นทีละขั้นทีละตอนทีละขั้นทีละตอน
แน่นอน แน่นอนครับใช่ครับ ผมก็เลยต้องวางแผนงานที่เป็นขั้นเป็นตอนไปเรื่อยๆครับ
ครับ
แต่เบื้องต้นตอนนี้คือผมอยากให้แฟรนไชส์ที่เข้ามาร่วมกับผมนะครับ ทุกคนที่ผมคัดมาแล้ว ไม่ใช่ว่าทุกคนซื้อมีเงินแล้วมาซื้อได้ ผมจะต้องคัดแล้วคัดอีก แล้วก็มาดูกันว่าเขาจะไปกับผมได้ได้แบบ
จริงหรือเปล่า
ได้อีกได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จไปกับผมด้วย
อืม
มันไม่ใช่แค่หยุดของการคืนทุนแล้วแล้วเราเราจบ
ครับ
มันคือการที่เขาส่งต่อมอบธุรกิจนี้ไปเป็นมรดกของลูกหลานเขาด้วย
อืม
อย่างเงี้ยครับ
ครับ ฟังจากคุณพูดสำเร็จแน่นอน จริงๆคุณถังเพราะคุณมีขั้นมีตอนที่มากไปกว่าขั้นตอนของคุณคือความทุ่มเทคุณใจคุณคุณซันแล้วครับ ความฝันของคุณซันตรงกันไหมครับ หรือคิดว่าคุณถังน่าจะทำงานหนักไปนะ อะไรอย่างเงี้ยจริงเหรออนาคตของซันจะต้องจะต้องไปยาวๆอย่างนั้นมีแต่เรื่องทำงานอย่างเดียวความฝันจริงๆคุณซันคือ
จริงๆตรงกันค่ะจริงๆตรงกันอยู่แล้วแต่ว่าเอ่อในสิ่งที่เราอยากจะทำเพิ่มเติมค่ะก็จะไม่ได้ทิ้งของแซลมอนแต่ว่าอยากจะทำผลิตภัณฑ์เอ่ออาหารเสริมที่มันเกี่ยวกับแซลมอน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเอ่อซอเอ่อ
เซ
วิตามิน
อาหารเสริม
รั่ม
เนาะหรืออะไรอย่างเงี้ยอืมอืม
วิตามินน้ำมันตับปลาหรือว่าเอ่อเซรั่มเซรั่มไข่ปลาแซลมอนอย่างเงี้ยค่ะที่มัน
อืม อืมอืม
ที่มันยังวนเวียนอยู่กับแซลมอนอยู่
โอ้โหเนี่ยก็ยังมีเรื่องของความสวยความงามมา
ใช่
ถูก
ได้ซึ่งดูจะเป็นทางของ
ค่ะก็คือแตกยอด
ใช่ครับใช่ครับ
คุณคุณซันด้วยนะ
ใช่ค่ะก็คืออันเนี้ยก็ว่าจะปิดจบตอนตอนท้ายว่าเอออยากจะทำในส่วนของพวกเครื่องสำอาง
ครับ อืม อืมความสวยความงามหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่หลุดความเป็นแซลมอน
อาหารเสริมใช่ ใน
แซลมอนใช่
ใช่
นะแซลมอนจะเป็นแกนของม่อนอ้วนนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
ครับอะไรที่แบบแตกกิ่งอะไรไป
ถูกค่ะ
ก็เป็นไปได้ทั้งหมด
ใช่
ใช่ครับ
โอ้ก็คงยังทำได้อีกเยอะเลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะมีอะไรให้ทำอีกเยอะเลยค่ะ
นะครับ ใช่ใช่
เป็นเป็นแซลมอนเป็นสัตว์เศรษฐกิจที่มีมูลค่าแล้วก็สามารถทำได้หลายอย่างหลาย
ประเทศไทยมีไหมประเทศไทยสามารถจะแบบเลี้ยงแซลมอนอะไรอย่างนี้ได้ยัง
ไม่
อืมไม่ได้
จริงๆเคยมีวิจัยครับที่ภาคเหนือแต่ว่ามันด้วย
ครับ ใช่ไหมผมเคยได้ยินเหมือน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ที่แบบ
แต่เป็นเทราครับ
เชียงเชียงราย
เออ
ตอนนั้น
เออมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแบบมีแซลมอน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ เพาะเลี้ยง
ใช่ค่ะ
อะไรเงี้ย
แต่ด้วยข้อขีดจำกัดเขาเป็นสัตว์ sensitive มากเลยครับ
อืม
คืออากาศเปลี่ยนนิดนึง
ครับ
ตาย
อ๋อ
อ่าน้ำเปลี่ยนนิดนึงตายน้ำไม่สะอาดตาย
เออ ไม่ง่ายอ่ะไม่ง่าย
ไม่ง่ายเลยครับแล้วมันก็เลยแบบแต่ตอนนี้คือจีนอ่ะเขานวัตกรรมเขาดีมากครับเขาสามารถแบบเลี้ยงได้อะไรได้หมดแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่า
ครับ ครับ
จริงๆผมไม่ไม่ได้ไปทางนั้นนะครับก็คือยังต้องผูกสัญญากับทางแบรนด์ที่เป็นจากนอร์เวย์
ครับ ที่ทำอยู่และที่นำเข้าอยู่
แน่ๆใช่ครับผมนำเข้าเองครับ
ครับ ครับ
ผมนำเข้าปลาแซลมอนด้วยตัวเอง
อืม
คือมันไม่ใช่เรื่องง่ายในการที่นำเข้ามาเองครับเพราะว่ามันต้องมี
อืม อืม
volume แล้วก็มันต้องคัดเลือกจริงๆแล้วก็ ต้องใช้เงินทุนสูงมากครับในการที่นำเข้ามาอย่างเงี้ยครับผม
ครับ ครับเขาเองก็ต้องเลือกด้วยล่ะว่าเอาเข้า
ถูกต้องครับ
ใช่ค่ะ
มาแล้วแบบทำให้เอ่อจำหน่ายได้จริงหรือเปล่าเขาเสียหายหรือเปล่าแบบควบคุมคุณภาพสินค้าเขาจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เขาเสียหรือเปล่า ใช่ใช่ ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
วันนี้ชื่นชมจริงๆนะครับผมปิดท้ายด้วยคนที่อยากจะรู้จักหรือไปลองทานวันนี้ถ้าคุณไม่รู้จักม่อนอ้วนเข้าไปดูนะครับทางไหนได้บ้างครับ
สั่งหาสามารถสั่งสั่งได้ทางทางไลน์นะคะ at salmon underscore farm ค่ะ
ครับ ส่วน Facebook Fanpage
Facebook ก็ Salmon Farm by
Salmon Farm by ม่อน
มอนอ้วน
ม่อนอ้วน
อ้วนอันนี้เข้าไป
ใช่ครับ
ค่ะ
ดูความหลากหลายเลยโอ้โหเยอะแยะเยอะแยะมี
ค่ะ
ไอ จี ด้วยนะ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ Salmon Farm
Salmon underscore
underscore farm
farm วันนี้ขอบคุณจริงๆครับการพูดคุยวันนี้ผมเองก็ได้ประโยชน์มากได้พลังจากพวกคุณนะครับและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเรื่องราวพวกคุณจะให้พลังกับคนดูผมด้วยเช่นเดียวกัน
ใช่
คุณณรัญญาปิยะวงศ์สวัสดิ์นะครับ ซี อี โอ และผู้ก่อตั้งคุณสันครับขอบคุณมากครับขอบคุณคุณณัฐพัฒน์รัชตะพันธิพาคุณถังนะครับ เอ็ม ดี กรรมการผู้จัดการและผู้ก่อตั้งด้วยทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของม่อนอ้วนที่อยู่กับเราในรายการขอบคุณที่สละเวลามานะครับและขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเราไปดูการพูดคุยได้เต็มๆผ่านทาง
ครับ
YouTube Channel Search Group Official แต่เวลาทางช่องสามหมดลงแต่เพียงเท่านี้ครับขอให้คืนนี้ทุกท่านนอนหลับฝันดีแล้วพรุ่งนี้ตื่นขึ้นมามีแรงบันดาลใจในการที่จะทำงานของท่านได้ประสบความสำเร็จวันนี้ผมทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ